สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ มาพูดถึงในเรื่องของการออกแบบสื่อนะคะที่เราจะนำมาใช้ในการนำเสนอนะคะ ในเนื้อหาก็จะมีเรื่องของการออกแบบนะคะของการออกแบบสื่อต่างๆที่จะมาใช้ในการนำเสนอ นะเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง นะก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการออกแบบเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า สื่อคืออะไรนะคะเข้าใจความหมายของสื่อนะคะสื่อหมายถึงสิ่งที่ผู้นำเสนอใช้เป็นเครื่องมือนะคะหรือเป็น ตัวกลางนะคะเพื่อช่วยให้เกิดการเรียนรู้นะคะเกิดทักษะเกิดความเข้าใจแล้วเกิดทัศนคติที่ดีนะคะในสิ่งที่เกิดการรับรู้ในสื่อนั้นที่เกิดขึ้นนะคะงั้นสื่อเนี่ยนะคือสิ่งที่ เวลาที่เราจะนำเสนอนะคะเราต้อง อ ใช้นะคะที่ผู้นำเสนอเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือนะคะที่เอามาโชว์ให้กับผู้รับการนำเสนอได้มองเห็น นะคะได้ได้ได้มองเห็นได้เกิดการเข้าใจนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ คนที่ รับรู้นะคะคนที่รับฟังการนำเสนอเนี่ยเกิด เป็นตัวช่วยในการทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปนำเสนอโดยที่เราไม่มีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรไปเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้คนที่รับฟังเนี่ยมองไม่เห็นภาพหรือ ไม่เข้าใจหรือนึกไม่ออกนะคะหรือทำให้เกิดการ ต้องมีความ ตั้งใจหรือใช้ความพยายามมากขึ้นในการในการ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่นำเสนอนะคะแต่ถ้าเรามีสื่อเนี่ย มันก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้การรับรู้นะคะเกิดการเรียนรู้เกิดทักษะความเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะในการออกแบบสื่อสำหรับการนำเสนอเนี่ยเราแบ่งได้เป็นสองแบบด้วยกันนะคะเราแบ่งได้เป็นสองแบบด้วยกันเราเรียกมันว่าสื่อประเภทกราฟิกนะคะ สื่อกับประเภทกราฟิกกับสื่อประสมนะคะที่เป็นเป็นกราฟิกนะคะกับสื่อที่มันเป็นผสมนะกราฟิกก็คือเป็นการออกแบบโดยใช้ตัวอักษรใช้สีนะคะเช่นอาจจะใช้รูปภาพภาพถ่ายภาพวาดนะคะเพื่อมาเป็นตัวสื่อความหมายนะคะในการนำเสนอเพื่อให้คนมองเห็นและเข้าใจนะตีความได้ง่ายขึ้นนะคะอีกตัวหนึ่งคือเราเรียกว่าสื่อประสมนะคะสื่อประสมหรือเรียกว่ามัลติมีเดียนะคะมัลติมีเดียคือการนำสื่อหลายๆชนิดมาผสมผสานเข้าด้วยกัน โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นตัวจัดการนะคะ เป็นตัวจัดการนะโดยที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นตัวจัดการ แล้วก็นำเสนอหรือแสดงผลออกมาทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ นะหรือจะหน้าจอนะต่างๆนะเพื่อให้คน เกิดการมองเห็นนะคะเกิดการมองเห็น นะ นะเพราะฉะนั้น สื่อผสมนะคะสื่อผสมคือการนำสื่อหลายๆชนิดมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะเป็นตัวจัดการประมวลมันออกมานะเพราะฉะนั้นพอนำทำเสร็จเนี่ยเราก็แสดงผลมันออกมาด้วย ออกมาได้หน้าจอให้คนเห็นนะประกอบไปด้วยภาพนะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว นะคะวีดิทัศน์เสียงข้อความนะอย่างเช่นการใช้ PowerPoint นะมันจะนำมาสื่อเป็นสื่อผสมที่สามารถนำเสนอโดยที่เห็นทั้งภาพนะบางทีเราก็เอาคลิปวิดีโอใส่เข้าไปได้นะเห็นภาพการเคลื่อนไหว ได้ยินเสียงนะหรือเป็นภาพนิ่งเป็นข้อความก็ได้ นะคะเป็นข้อความก็ได้เพราะฉะนั้น สื่อผสมเนี่ยมันก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะโดยเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นตัวจัดการนะเราจะใช้ PowerPoint ใช้ Canva ใช้ โปรแกรมการแต่งภาพอะไรต่างๆนะคะได้หลากหลายโปรแกรมนะคะ นะก็เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ที่เรานำมาใช้ก็ออกมาเป็นสื่อผสมนะคะได้ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งเคลื่อนเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น มาต่อกันนะคะ ส่วนประกอบในสื่อประเภทกราฟิกนะคะสื่อประเภทกราฟิกเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะมันจะประกอบไปด้วยหนึ่งตัวอักษรสองภาพ สามการใช้สีนะคะอย่างเช่นภาพนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นภาพโฆษณา นะเป็นภาพโฆษณานะเป็นสื่อกราฟิกที่ทำให้คนมองเห็นเนาะนะคะอ่า ในในในสื่อกราฟิกนี้มีอะไรบ้างนะคะมีตัวอักษร นะคะมีตัวอักษรที่บอกเรื่องของคน รุ่นใหม่ นะคะคนรุ่นใหม่ไม่ สูบบุหรี่นะคนรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่นะสีไม่ค่อยชัดอ่านะคะ คนรุ่นใหม่ไม่ไม่สูบบุหรี่นะเป็นตัวอักษรนะคะที่บอกนะว่ามีข้อความนะคะข้อความเป็นตัวอักษรอธิบายนะคะมีภาพนะจากในนี้ก็จะเห็นมีภาพบุหรี่นะคะมีบุหรี่แล้วก็มีการกากบาทนะมีบุหรี่ตรงนี้นะคะกากบาทก็แสดงว่า กากบาทเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์บอกถึง ไม่ ไม่สูบนะคะไม่สูบบุหรี่นะคะไม่สูบบุหรี่แล้วก็มีการใช้สีนะคะ เราจะเห็นว่าภาพทั้งภาพเนี่ย มีการแต่งแต้มสีสันต่างๆนะคะ ภาพนี้เป็นโครงการประกวดนะภาพยนตร์โฆษณานะเชิญชวนให้คนมาประกวดภาพยนตร์โฆษณาในเรื่องอะไรล่ะในหัวข้อเรื่องของคนรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่นะคะเพื่อจะได้ กระตุ้นหรือชักจูงให้คนเนี่ย นะไป หันมาให้ความสนใจกับการ เลิกสูบบุหรี่นะเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันมี ความที่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อร่างกายนะคะอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของส่วนประกอบในสื่อประเภทกราฟิกนะคะส่วนประกอบในสื่อประเภทกราฟิกนะก็จะต้องมีองค์ประกอบสามข้อตัวอักษรมีภาพมีการใช้สีนะคะสื่อประเภทกราฟิกนั่นคืออะไรก็คือสิ่งที่สามารถสื่อความหมายได้โดยการที่ใช้รูปภาพ นะคะรูปภาพภาพถ่าย ภาพวาดตัวอักษรหรือสีมาเป็นมาใช้ในการออกแบบเพื่อผลิตเป็นสื่อนะคะใช้ในการออกแบบเพื่อผลิตเป็นสื่อเพราะฉะนั้นไอ้สื่อกราฟิกเนี่ย นะคะ มัน สามารถทำให้คนมองเห็นแล้วก็ไปตีความหมายสื่อความหมายได้ ในการรับรู้นะคะในในสิ่งที่เราต้องการให้คน ดูแล้วเกิดความเข้าใจนะไอ้ประเภทสื่อกราฟิกมีอะไรบ้างแผนภูมิ แผนสถิติ แผนภาพนะคะ นะแผนภูมิแผนสถิติแผนภาพเป็นรูปภาพเป็นภาพพลิกเป็น flip chart เป็นภาพโฆษณานะคะหรือเป็นภาพโปสเตอร์นะคะหรือเป็นภาพโปสเตอร์นะเพราะในประเภทของนะประเภทของสื่อ นะประเภทของสื่อกราฟิกมันก็เลยมีมีหลากหลายแบบมากมายนะเราก็เอามาใช้ในการนำเสนอได้เพื่อให้คนเกิดความเข้าใจ ตัวอย่างนี้เป็นชาร์ตนะคะถ้าเราได้ข้อมูลมาเป็นตัวเลขนะคะเป็นตารางนะเป็นตารางส่วนใหญ่มันจะเป็นตารางแผนภูมิใช่ไหมนะคะเป็นตัวเลขนะคะเป็นตารางมานะเป็นตารางมีข้อมูลมีข้อมูลมาอย่างเงี้ย นะเอ่อเวลาเราดูเราก็จะต้องแบบ วิเคราะห์ต้องมานั่งคิดนะคะแต่ถ้าเราเอาข้อมูลจากตรงเนี้ยออกมาทำเป็นกราฟทำเป็นแผนภูมินะคะเอามาโชว์แบบเนี้ยมันทำให้คนดูแล้ว เอ่อเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะตีความได้ง่ายขึ้นนะหรืออันนี้อันนี้เป็นตัวเลขสามตัวนะคะเปรียบเทียบกันนะถ้ามันเป็นตัวเลขในในตารางแบบ แผนภูมิเนี่ย นะเราก็จะเห็นแบบ มีตัวเลขมีอะไรเยอะแยะมากมายนะปีอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นโอ้โหเราจะแบบ ดูแล้วเราต้องต้องมาคิดเปรียบเทียบทีละอันทีละอันแต่พอมาเป็น แบบ กราฟนะคะพอมาเป็นแบบกราฟแบบนี้เออเราดูได้ง่ายเส้นสีแดงคือเป้าหมาย นะคะเส้นสีแดงคือเป้าหมายว่าเราต้องขายให้ได้ถึงเป้าหมายนะเป็น target นะนะเท่ากับ หนึ่งแสนนะคะ สีน้ำเงินขอบเหลืองคือต้นทุนนะโชว์ที่ต้นทุนนะเส้นสีเขียวคือ อยอดขายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าในแต่ละอันนี้ก็จะเป็นการโชว์ของแต่ละ ยอดขายนะคะยอดขายในแต่ละ แต่ละช่วงนะคะของแต่ละวันนะจะเห็นได้ว่าวันที่เราเริ่ม นะคะจากตัวเลขเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนเลยวันที่เราเริ่มขายแล้วถึงเป้าหมายนะนะก็คือวันตรงนี้นะคะก็คือวันตรงนี้นะเออเราก็ดูได้เอ๊ะแต่ถ้าเราได้เป็นตัวเลขข้อมูลอย่างเงี้ยแล้วเราถามปุ๊บเราต้องมานั่งโอ้โหเปรียบเทียบไล่ตัวเลขไปนะคะอ่าเสร็จแล้วแล้วบอกว่าเฮ้ยเกิดเริ่มเกิดกำไรเกิดขึ้นล่ะนะคะเริ่มเกิดกำไรเกิดขึ้นหรือเกินขายได้เกินเป้าหมาย นะคะไม่เอาไม่ใช่เกิดกำไรนะขายได้ยอดขายเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคือเมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ช่วงเนี้ยนะสามช่วงสามวันเนี้ยนะคะสองสามสี่เนี่ยโอ้โหยอดขายแบบดีมากอ่านะยอดขายดีมากนะคะอ่าเราก็อาจจะมีการวิเคราะห์เอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาทำการศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบนะคะว่ามันมันเป็นอย่างไรนะคะอ่ามันก็ดูได้ง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะหรือเป็นกราฟสถิติแบบนี้เป็นเส้น นะคะเป็นเส้นนะแต่ละสีของเส้นก็จะเป็นตัวบอกนะคะว่ามันคือข้อมูลของอะไรนะแล้วเราก็เห็นกราฟปุ๊บเราก็อ๋อดูเราได้เข้าใจได้ง่ายนะคะะกราฟมันก็ทำได้หลายแบบ นะกราฟสำเร็จเนี่ยก็มีนะเราก็สามารถเลือกนำมานำมาใช้ได้ตัวอย่างนี้อาจารย์ก็เอามาจากแพลตฟอร์มที่เป็น template ของ PowerPoint นะคะเราก็เอามาทำเป็นกราฟเป็นอะไรได้เป็นตัวเลขมันก็ง่ายหรือเป็นไดอะแกรมไดอะแกรมเป็นแผนภาพนะคะ ภาพนี้เป็นสตรอเบอรี่อันนี้เป็นส้ม นะคะอันนี้แอปเปิลกล้วยราสแบล็คเบอร์รี่นะคะอันนี้ราสเบอร์รี่ตัวนี้ราสเบอร์รี่นะคะ นี่ก็จะบอกเป็นแต่ละแบบนะเอามาเขียนนะเป็นไดอะแกรมนะแผนผังนะคะแผนผังต่างๆนะเราก็สามารถดูนะเราก็ เปรียบเทียบดูเส้นทางดูอะไรได้นะคะผังก้างปลานะ ดูการทำงานนะคะในแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนะหาข้อมูลหาวิเคราะห์สาเหตุแก้ไขปัญหานะของสิ่งที่เกิดขึ้นไดอะแกรมอันนี้การใช้ชีวิตในแต่ละวัน นะคะของคน ควรทำอะไรเท่าไหร่ที่ทำให้ชีวิตมัน balance นะคะชีวิตมัน balance นะทานอาหาร อะไรต่างๆนอนช่วงเวลานอนออกกำลังกายนะควรอยู่ใน นะจำนวนชั่วโมงที่เท่าไหร่เพื่อให้ร่างกายมีความ แข็งแรงสุขภาพดีนะ การออกแบบสื่อนะประเภทกราฟิกหรือ flip chart นะคะการออกแบบสื่อประเภทการออกแบบสื่อประเภทกราฟิกหรือ flip chart เนี่ยนะแล้วก็มีตัวอักษรมีภาพมีการใช้สี นะคะมีการใช้สีนะมีการใช้สีต่างๆนะเพื่อความแบบหลากหลายและโดดเด่นนะคะเอาภาพเอามาประกอบนะให้มองเห็นนะคะแล้วก็ใช้สีให้เหมาะสมนะเพราะฉะนั้นการทำพวกพวกนี้บางทีเราก็ต้องเลือกสีโทนสีโทนอะไรให้เหมาะสม นะเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะก็ใช้ให้เหมาะสมนะเลือกภาพนะคะ ความเหมาะสมของภาพการจัดองค์ประกอบของภาพมันต้องสมดุลนะคะไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งนะ นะมีสัดส่วนมีช่องไฟมีจังหวะมีลีลาให้เหมาะสมทิศทางของวัตถุทำให้เรามองเห็นอย่างอันนี้น้ำยาขจัดคราบนะคะจะบอกเราว่าโอ้โหมัน ขจัดคราบได้ดีมากนะคะไอ้พวกนี้นี่ก็ตัวเชื้อโรคนะน้ำยานี่นะใส่มานะพวกน้ำยานะจัดให้เหมาะสมการใช้ตัวอักษรใช้สีให้เหมาะสมนะคะมีความเด่นนะมีความเด่นนะตรงไหนต้องการให้เด่นเราก็โชว์สิ่งนั้นให้เด่นขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ตัวไหนเป็นองค์ประกอบของภาพก็เลือก ภาพให้ให้ให้เหมาะสมนะ อ่าอย่างภาพนี้ นะคะเออภาพนี้จะบอกเราว่า อ่าช็อกโกจุ๊บลูกอมเนี่ยนะเป็นสุดยอดเป็นภาพโฆษณานะคะอ่าเป็นอันนี้เป็นหญ้าอันนี้เป็นพื้นแล้วมีลูกอมวางอยู่นะแล้วก็มดเดินนะเขาจะบอกเราว่า ลูกอมเนี่ยมันไม่มีน้ำตาลนะคะมันไม่มีน้ำตาลนะแล้วก็ขนาดมดเนี่ยยังไม่ตอมเลยนะเพราะปกติถ้ามดเจอขนมหวานเจอของหวานเนี่ยจะต้องตอมใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นลูกอมที่ไม่มีน้ำตาลไม่หวานนะมันจะบ่งบอกว่ามันไม่หวานนะจ๊ะมดก็เลยไม่ขึ้นจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเป็นต้นอย่างอันนี้เนี่ยโค้กนะโค้กเครื่องดื่มโค้กเนี่ย นะเขาจะบอกเราว่า ส่งความสุขนะคะถ้าหนูมองในใน ในถ้าเรามองในภาพนะภาพในข้างในขวดน้ำเนี่ย นะคะข้างในขวดน้ำเนี่ย นะคะ พวกบรรดาฟองเนี่ย ถ้าดูดีๆเนี่ยฟองมันจะมีหน้าเป็นแบบหน้ายิ้ม อยู่ในฟองนะเป็นหน้ายิ้มแบบมีความสุข นะคะเป็นหน้ามีความสุขหน้ายิ้มนะคะ มีการแบบเป็นหัวเราะอะไรเงี้ย นะคะเป็นหัวเราะ หน้ายิ้มนะ ดูให้มันมีความสุขนะแฝงอยู่ในบรรดาแบบ เราเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย นะคะเป็นฟองฟองฟองเพื่อจะบอกว่า ดื่มโค้กแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะสดชื่นอะไรเงี้ยเป็นต้น นะหมากฝรั่งค่ะนะหมากฝรั่งนะหมากฝรั่งนะโชว์ให้เห็นถึงว่าทำมาจากผลไม้แท้ๆเคี้ยวไปเนี่ยก็จะเจอแต่สตรอเบอรี่นะเป็นหมากฝรั่งเนี่ยอันนี้ก็โชว์ความ เหนียวของหมากฝรั่งใช่ไหมมันยืดนะคะยืดนะเคี้ยวไปก็จะเจอเนื้อสตรอเบอรี่นะคะเป็นรสสตรอเบอรี่เนื้อจะแบบเรียกว่าอะไรฉ่ำมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเจอเนื้อสตรอเบอรี่อย่างเดียวอันนี้ก็เป็นภาพนะกราฟิกที่เป็นเรื่องของภาพนะคะแว่นตาร้านแว่นนะคะแว่นกรอบแว่นแว่นยี่ห้อนี้เลนส์ยี่ห้อนี้ มันดีมากเลยนะ นะคะแว่นยี่ห้อนี้มันดีมากเลยนะนะเพราะจะทำให้ออพอมองเข้าไปทะลุเลนส์เนี่ย นะคะมองเข้าไปทะลุเลนส์เนี่ยเราจะเห็น นะคะเราจะเห็น ได้เลย เนาะว่า มีความแบบ ชัดเจนมากไอ้ตรงที่อยู่นอกกรอบแว่นเนี่ย นะคะบรรดาตรงที่อยู่นอกกรอบแว่นพวกเนี้ยภาพไม่ชัดแต่ตรงที่อยู่ข้างในกรอบเนี่ยโอ้โหชัดมากนะคะชัดมากนะทำให้โลกสดใส ต้องซื้อนะต้องเลนเลนแว่นตายี่ห้อนี้นะคะการผลิตกราฟิกค่ะการผลิตสื่อประเภทประเภทกราฟิกเนี่ยเราต้องมีการออกแบบให้มีขนาดใหญ่ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะมีความถูกต้องในเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวแล้วก็ภาพที่เราต้องการนำเสนอนะภาพประกอบอาจจะต้องมีความเหมาะสมมีความน่าสนใจนะมีคำบรรยายนะที่เหมาะสมแล้วก็ใช้สีที่สบายตานะคะใช้สีที่สบายตานะแล้วก็ จุดสนใจควรเน้นด้วยสีหรือขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะทำให้คนแบบโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการที่เราจะต้องการโชว์นะ การการใช้สีอาจจะต้องมีใช้สีแสดงความแตกต่างหรือแสดงความเหมือนกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะจุดไหนควรเน้นจุดไหนสร้างต้องการสร้างความสนใจก็อาจจะต้อง กำหนดจุดเน้นนะคะจุดสนใจด้วยสีหรือขนาดของภาพนะคะให้มันดีขึ้นใหญ่ขึ้น การผลิตสื่อนะเวลาเราจะผลิตสื่อประเภทสื่อผสมเนี่ยเราอาจจะต้องมีการวางแผนนะวางแผนออกแบบผลิตสื่ออาจจะใช้ภาพนิ่งวิดีโอภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรเงี้ยนะใช้เสียงประกอบ เช่นเสียงบรรยายเสียงเพลงนะเสียงประกอบต่างๆเนี่ย sound effect นะหรือจัดลำดับการนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะให้เกิดความต่อเนื่องในการในการ รับชมรับฟังนะตัวอย่างเช่นการผลิตสื่อถ้าเราจะใช้โปรแกรม PowerPoint โปรแกรม PowerPoint เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราแบบนำเสนอเนี่ยนะด้วยโปรแกรมลักษณะของโปรแกรม PowerPoint มันมีความหลากหลายในการนำเสนอได้ เราจะนำเสนอด้วยภาพนะได้ภาพก็ได้ภาพนิ่งก็ได้ ภาพเคลื่อนไหวก็ได้ นะคะเรานำเสนอด้วยภาพเคลื่อนไหวก็ได้เรานำเสนอด้วยข้อความก็ได้เรานำเสนอด้วยคลิปวิดีโอก็ได้เป็นชาร์ตเป็นกราฟนะคะได้หลากหลายนะคะอ่ามันก็สามารถที่จะเอามาเป็นตัวช่วย นะเป็นเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยในการนำเสนอได้นะคะอ่าลักษณะของการออกแบบโดยใช้ PowerPoint เราก็ต้องออกแบบให้มันน่าสนใจ อักษรข้อความต้องไม่แน่นนะหรือไม่มากเกินไปในตอนหนึ่งสไลด์ต่อหนึ่งหน้า เราต้องใช้สีให้มันมองเห็นชัดเจนควรมีภาพประกอบที่สัมพันธ์กับเนื้อหาด้วยนะแล้วก็อาจจะต้องมีการจัดองค์ประกอบในแต่ละหน้าให้มีความเหมาะสมตัวหนังสือนะตัวอักษรนะคะแบบตัวอักษรแล้วก็ขนาดของตัวอักษรนะควรเลือกนะที่เหมาะสม นะสำหรับการสร้างสื่อนำเสนอ นะคะเป็นตัวอักษรที่มองเห็นได้ชัดนะช่องว่างช่องไฟ นะช่องไฟ นะของตัวหนังสืออะไรเงี้ยนะคะ ขนาดนะประเภทของของฟอนต์นะต้องเลือกให้ให้เหมาะสมนะคะให้สวยงามแล้วในหนึ่งสไลด์ก็ควรเลือก ฟอนต์ใดฟอนต์หนึ่งเพียงฟอนต์เดียวอยู่ในในในสไลด์นะคะนะมีช่องว่างให้พอนะไม่กำหนดตัวอักษรในหลายรูปแบบในสไลด์เดียวกันนะไม่ใหญ่มาตัวหนังสือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แน่นมากนะอย่างอันเนี้ยไม่ควร นะควรทำแบบเนี้ยสรุปสรุปเนื้อหาออกมาจัดจัดเป็นกำหนดเป็นหัวข้อนะจากเนื้อหาทั้งหมดนะเรียบเรียงออกมาได้เป็นหัวข้อแบบนี้นะคนก็ดูง่ายสบายตานะดูก็เข้าใจนะคะ ใช้สีนะการใช้สีและตัวอักษรแบบสบายตาการใช้สีพื้นหลังเป็นสีเข้มนะช่วยลดความช่วยลดแสงสว่างจากจอฉายนะทำให้รู้สึกสบายตามากกว่าการใช้สีอ่อนเป็นพื้นหลังนะช่วยลดความล้าของสายตาถ้าเราต้องเพ่งมองนานๆนะคะสำหรับการบรรยายทั่วไป นะนะถ้าเราไม่ได้แบบไม่ได้เปิดให้ผู้ชมจ้องนานๆก็อาจจะใช้ พื้นหลังเป็นสีอ่อนก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นการแบบนำเสนอนานๆเนี่ยเราอาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ สี นะคะที่มันแบบ เข้มอ่านะ เนี่ยเพราะว่าบางทีก็ทำให้คนแบบสายตามันอ่อนล้าได้ นะคะ ใช้สีเข้มนะคะเพื่อลดความอ่อนล้าแต่ว่าถ้าสีอ่อนเนี่ยมันจะทำให้คนอ่อนล้าเนาะอ่ะก็ต้องเลือกสีพื้นหลังให้เหมาะสมนะพื้นหลังสีเข้มต้องเป็นโทนสบายตาด้วยนะโทนเย็นนะคะหรือถ้าใช้สีอ่อนก็ เป็นโทนแบบเย็นๆสบายๆนะตอนนี้เรามองเนี่ยถ้าเรามองแบบสีแดงเนี่ยพื้นเนี่ยส้มส้มหรือแดงไม่แน่ใจนะคะโอ้โหเราจะแสบตามากแต่ถ้าเรามองที่ตรงนี้ข้างล่าง สบายตามากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงเวลาคนฟังนะเวลาที่เราต้องเขาต้องจ้องสไลด์นานๆนะคะ ใช้พื้นหลังเป็นสีเข้ม นะคะหรือสีโทนร้อนโทนเย็นนะคะควรใช้สีเข้มโทนเย็นมากกว่า สีโทนร้อนนะเพื่อให้เกิดความสบายตานะอันนี้เปรียบเทียบกันเห็นได้ชัดอันนี้แบบโอ้โหแสบตามากอันนี้จะดูดีกว่าแล้วเราก็ปรับสีฟอนต์ให้เหมาะสมนะคะนะถ้าเราใช้พื้นหลังสีเข้ม นะเราก็ใช้ ตัวอักษรสีอ่อนนะเพื่อมันตัดกันและมองเห็นได้ชัดนะคะ การใช้สีในการผลิตสื่อ นะสีโทนร้อน กับสีโทนเย็นนะมันก็จะแยกจากกันดูให้ดีนะเราควรใช้สีโทนร้อน หรือสีโทนเย็น นะคะสีโทนเย็นก็จะทำให้คนมองเนี่ยสบายตามากกว่าแล้วก็ดูได้ง่ายกว่านะคะดูได้ง่ายกว่านะเวลาเราดูเราก็สบายตานะคะเราก็จะสบายตามากขึ้นนะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้สีในการผลิตสื่อ นะเราเลือกใช้สีในการผลิตสื่อเนี่ยควรพิจารณาความเหมาะสมของสื่อสาระกับเรื่องราวที่จะใช้ในการผลิตนะคะเลือกให้เหมาะนะให้มันควรเป็นแบบไปในทิศทางเดียวกันนะเดี๋ยวนี้นะมันก็จะมีแบบภาพมีองค์ประกอบอะไรเยอะแยะมากมายนะคะควรพิจารณาพิจารณาความเด่นชัดจากจากพื้นภาพนะคะนิยมใช้ นิยมใช้สีโทนเย็นสำหรับสื่อทั่วไปนะใช้สีโทนร้อนในกรณีที่ต้องการเน้นให้เด่นชัดนะกลุ่มข้อความเดียวกันใช้สีเดียวกันนะคะและในขณะเดียวกันในสไลด์หนึ่งสไลด์ไม่ควรมีสีเยอะๆนะเพราะจะทำให้เกิดความ ตาลายมองแล้วมันแบบ จ้าเกินไป นะคะเลือกเลือกให้เหมาะนะไม่ควรใช้สีหลายสีมากจนเกินไปนะคะนี่ก็คือหลักและเทคนิคนะคะในการผลิตสื่อนะสำหรับการนำเสนอนะคะเราก็เลือกวิธีการในการผลิตสื่อนะดูเนื้อหาดูอะไรต่างๆให้เหมาะสมดูสีดูการออกแบบนะคะ สำหรับใน ในเนื้อหาในบทนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอจบนะคะสำหรับการพูดถึงในในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของการใช้สื่อนะคะในการผลิตสื่อในการนำเสนอค่ะสวัสดีค่ะ